ข้อความจากมหาเทพกาบรีเอล ในประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาได้รับนั้น อาจรับรู้ได้ถึงแสงสว่างสีขาวเจิดจ้าที่ได้ปรากฏขึ้นอยู่ภายใน คุณคุณที่รัก เราได้มาพิจารณาคุณสมบัติของความรักที่รู้จักกันในด้านการส่องสว่างของจิตวิญญาณร่วมกัน การส่องสว่างของจิตวิญญาณในที่นี้หมายถึงความสามารถในการเข้าถึงความจริงในระดับอื่นๆ ที่มาจากกำลังของฌาน โดยอาศัยความมั่นคงของความสงบเงียบเป็นที่ตั้ง ซึ่งจะทำให้การเติบโตของจิตวิญญาณกลายเป็นจุดสนใจหลักในชีวิตไปในทันที เพราะในณขณะใดที่ตนได้เข้าใกล้กับความสมบูรณ์ของจิตวิญญาณ ก็จะตระหนักรู้ในเจตจำนงที่สูงกว่า ที่ทำให้เกิดการกระตุ้นให้เกิดการปลดปล่อยความคิด และพฤติกรรมในรูปแบบเดิมๆที่ไม่ตรงกับปณิธานของจิตวิญญาณออกไป เริ่มปฏิบัติตามคำแนะนำของจิตวิญญาณที่สื่อจากภายใน แทนการทำตามหลักคำสอนของนานาศาสนา และกฎกติกาของสังคม ซึ่งก็ทำให้เรื่องของจิตวิญญาณกลายเป็นสิ่งที่เขาจดจ่อ มีความเชื่อว่าเขาจะสามารถกลับคืนสู่ภูมิปัญญาที่แท้จริงผ่านจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ภายใน ในขณะที่เขายังคงมีตัวมีตนอยู่ในโลกใบนี้ อีกทั้งยังเกิดความปรารถนาที่จะดำรงอยู่ด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวตนที่สูงกว่าของเขา ซึ่งณขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องหาวิธีการในการแสดงออกถึงสิ่งใหม่ๆ ที่เขาได้รับประสบการณ์จากการเรียนรู้ออกสู่โลก ทั้งยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีความเมตตาต่อตัวเองอีกด้วย เพราะหลังจากที่เขาได้ทำการสะสางตนเองเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์มามากพอแล้วนั้น จิตใจที่ยังคงจดจ่ออย่างเต็มที่อยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของเขา ก็อาจทำให้สภาวะการส่องสว่างของจิตวิญญาณบังเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ซึ่งณขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องหาวิธีการในการแสดงออกถึงสิ่งใหม่ๆ ที่เขาได้รับประสบการณ์จากการเรียนรู้ออกสู่โลก ทั้งยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีความเมตตาต่อตนเองอีกด้วย เพราะหลังจากที่เขาได้ทำการสะสางตนเอง เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์มามากพอแล้วนั้น จิตใจที่ยังคงจดจ่ออย่างเต็มที่อยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของเขา ก็อาจทำให้เกิดสภาวะการส่องสว่างของจิตวิญญาณบังเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน และในประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาได้รับนั้น อาจรับรู้ได้ถึงแสงสว่างสีขาวเจิดจ้าที่ปรากฏอยู่ภายใน สัมผัสได้กับความรู้สึกลึกๆในความรักของจักรวาล ทั้งยังลุ่มลึกอยู่กับการเข้าถึงจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึก ซึ่งจะยังคงส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน เพื่อที่จะค่อยๆกระตุ้นสัญชาตญาณการรับรู้ในด้านความรักให้มากยิ่งขึ้น ด้วยขีดความสามารถการหยั่งรู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่เอง ทำให้เขาตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในทุกผู้ทุกนามและทุกสรรพสิ่ง แผ่ขยายความรักในความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยมีการแสดงออกที่เต็มไปด้วยความสุขสงบ รวมทั้งการมอบความปรารถนาดีให้กับทุกผู้ทุกนามที่อยู่ในขอบเขตรัศมีของเขา อีกทั้งยังตระหนักถึงของขวัญที่ได้รับจากจิตวิญญาณที่มาพร้อมกับความเชี่ยวชาญชำนาญในความพยายามที่จะพัฒนาขีดความสามารถ เพื่อให้เขาได้นำการส่องสว่างของจิตวิญญาณนี้ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้มีศักยภาพที่สูงกว่าไว้ใช้เพื่อการตื่นรู้ด้วยตัวเองอีกด้วย เขาจะค่อยๆละทิ้งความเป็นตัวเป็นตน กลับมาตรวจสอบทุกแง่ทุกมุมในชีวิต เพื่อการตัดสินใจไปกับสิ่งที่ควรเก็บไว้ และสิ่งที่ควรทิ้งไป จนมาถึงจุดที่จะไม่ร้องขอสิ่งใด ไม่ต้องการสิ่งใด อีกทั้งยอมจำนนกับความประสงค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในของเขาทั้งหมด ด้วยความเต็มใจและไม่โต้แย้ง ด้วยการสละทิ้งในทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ตอบโต้แต่อย่างใดของเขา จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับภายในช่องว่างของเขาได้ ซึ่งก็จะทำให้เขาได้สัมผัสกับความสงบสุขที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญด้วยการสละทิ้งในทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ตอบโต้แต่อย่างใดของเขา จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับภายในช่องว่างของเขาได้ ที่สำคัญ เขาจะรู้จังหวะจะโคนในการแสดงออกซึ่งความรัก การนำความรู้ใหม่ๆ รวมถึงความจริงบางอย่างที่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้รับรู้มาก่อนนั้น ให้เป็นไปตามแผนและตามความปรารถนาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ด้วยตัวเอง ซึ่งในการใช้ชีวิตไปกับการส่องสว่างของจิตวิญญาณนี้ จะดำเนินไปอย่างง่ายดายและเต็มไปด้วยความเบิกบาน ถาวร และไม่มีวันสูญสลายหายไป ที่สำคัญคือ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาหมดความสนใจ นั่นคือการใช้ชีวิตไปกับการส่องสว่างของจิตวิญญาณนี้ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาหมดความสนใจนั่นคือความเห็นแก่ตัว เพราะพวกเขาจะทำแต่ในสิ่งที่ดี มีชีวิตอย่างผู้เสียสละไปกับการทำสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดให้แก่ทุกคน ด้วยการให้ความช่วยเหลือแก่มวลมนุษยชาติและจักรวาล เนื่องจากการส่องสว่างของจิตวิญญาณอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต หรือด้วยกระบวนการในการทำให้บริสุทธิ์ หรือจากการรู้แจ้งด้วยการปฏิบัติ หรือจากการทำงานด้วยความเสียสละ ซึ่งหากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน และในเวลาเดียวกัน ก็อาจทำให้เกิดอารมณ์รุนแรงในช่วงเวลาสั้นๆได้ ส่วนในการเข้าถึงการส่องสว่างของจิตวิญญาณนี้ มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทันทีทีเดียว แต่สามารถดำเนินไปสู่ความบริสุทธิ์ได้ด้วยการชะล้างอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งก็ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องละทิ้งสิ่งใดไปในทันที แค่ปล่อยให้การส่องสว่างของจิตวิญญาณที่เป็นผลพวงจากการชะล้างและจากการเรียนรู้ได้เข้าไปจัดการกับจิตใจ หัวใจ และอารมณ์ของเขา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาจิตวิญญาณ กายเนื้อ และกายแห่งอารมณ์ ให้ไปสู่ระดับสูงขึ้นไปก็เพียงพอแล้ว ในเวลานี้ได้มีผู้ที่เข้าใจและเข้าถึงที่มีความสามารถในการถ่ายทอดเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้สภาวะของการส่องสว่างของจิตวิญญาณสามารถเข้ามาสู่ชีวิตผู้คนได้ง่ายยิ่งขึ้น ด้วยข้อมูลที่พร้อมใช้งานและถอดรหัสได้ง่ายดายในทุกระดับและทุกขั้นตอน เพื่อให้ผู้แสวงหาจิตวิญญาณได้นำไปสู่การพัฒนาขีดความสามารถ ในการมองการไกลได้รู้ว่าสิ่งใดใช่หรือไม่ใช่ เส้นทางใดเป็นเส้นทางที่จำเป็น และเป็นทางลัดสำหรับเขา เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกับความสับสนวุ่นวาย ต้องผจญภัยกับความทุกข์ยากทางอารมณ์เป็นระยะเวลานาน ตามที่ได้เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ส่วนในการเข้าสู่สภาวะของการส่องสว่างทางจิตวิญญาณนั้น สามารถทำได้ด้วยการใช้สติ ความรู้สึกตัวในการรักษาความบริสุทธิ์ รักษาเป้าหมายสูงสุดไว้ในจิตสำนึก ทั้งด้วยวิธีการร้องขอคำแนะนำและข้อมูลที่ถูกต้อง รวมถึงขั้นตอนต่างๆของเส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณ จากจิตวิญญาณที่สูงกว่าภายใน ในส่วนการเข้าสู่สภาวะของการส่องสว่างของจิตวิญญาณนั้น สามารถทำได้ด้วยการใช้สติ ความรู้สึกตัวในการรักษาความบริสุทธิ์ รักษาเป้าหมายสูงสุดไว้ในจิตสำนึก ทั้งด้วยวิธีการร้องขอคำแนะนำ ข้อมูลที่ถูกต้อง รวมถึงขั้นตอนต่างๆของเส้นทางการเติบโตทางจิตวิญญาณ จากจิตวิญญาณที่สูงกว่าภายใน ด้วยวิธีการนี้ เขาจะถูกนำไปสู่เหตุการณ์ รวมถึงบุคคลที่มีความสำคัญต่อการวิวัฒนาการ เพื่อความก้าวหน้าของจิตวิญญาณได้อย่างเหมาะสมต่อเหตุปัจจัยณขณะนั้นๆ อีกทั้งเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติม คำแนะนำจากจิตวิญญาณภายในก็จะปรากฏขึ้นอย่างอัศจรรย์โดยที่เขาไม่ทันคาดคิด การเดินตามเส้นทางจิตวิญญาณนั้น หมายถึงการหาข้อมูลเชิงลึกของตัวเอง ด้วยการสื่อสารกับจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของตนชนิดตัวต่อตัว การส่องสว่างของจิตวิญญาณนี้ ยังเป็นจุดหมายปลายอุโมงค์ที่ทำให้ตนประสบความสำเร็จในชั่วชีวิต เพราะความจริงทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นในรูปแบบของประสบการณ์ ความงดงามและความสดชื่นเบิกบานนั้น จะมีความชัดแจ้งและคมชัดอย่างชนิดไม่ธรรมดา และไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมีจริง ฉะนั้นการส่องสว่างของจิตวิญญาณ ความคิดสร้างสรรค์ที่น่าอัศจรรย์ซึ่งปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณนั้น จึงเป็นพละพลังในการส่องประกายความรัก ความเมตตาให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายบนโลกโดยไม่จำกัด ไม่ประมาณนั่นเอง ก็เป็นข้อความจากมหาเทพกาบรีเอลนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่สามารถเปิดแสงสว่างในตัวเองได้แล้ว ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ